สวัสดีเจ้า มาดูผลงานนะเจ้า ปลูกดอกต้อยติ่งไว้นะเจ้า ติดแล้วเจ้า นี่เจ้า บ่ได้ซื้อเจ้า ขอเปิ้นมาเจ้า ขอเปิ้นมาปลูก ติดแล้วแน่นอนเจ้า ต้อยติ่งนี่ติดง่ายนะเจ้าเนาะ ดอกงามงาม เพิ่งออกดอกสามดอก เอามาไว้ทำคลิปนะเจ้าเนาะ เอาไว้ทำคลิปหื้อเปื้อนๆดูนะเจ้าเนาะ แล้วก็คนถ่ายคลิปก็มีความสุขตวย ต๋อนแรกบ่ฮู้จักเจ้าดอกต้อยติ่งอะ พอมาคลุกคลีกับดอกไม้อย่างนี้ก็เริ่มฮู้จักจื้อนักขึ้นแล้วเจ้า ต้อยติ่งที่ฉันรัก เนี่ยเจ้า ต้อยติ่งนี่ก็มีประโยชน์นักนะเจ้า แต่เฮาบ่ใจ้หมอแผนไทยนะเจ้าเนาะ เฮาก็จะอู้นักบ่ได้เจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮียนมาตังสรรพคุณเนาะเจ้าเนาะ เฮาพามาชมบ่ดายเนาะเจ้าเนาะ พามาชมดอกต้อยติ่ง พามาชมดอกต้อยติ่ง นี่เจ้า นี่ยังบ่ออกดอกเลยเจ้า อันนี้เอาต้นตะไคร้มาปักเจ้า นี่ยอดขึ้นละ เอามาปักในบ้านนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าดอกต้อยติ่งนี่ นี่มาถ่ายดอกตี้ปลูกไว้ก่อนแล้วนะเจ้าเนาะ อันนี้ว่านสี่ทิศเจ้า แล้วก็นี่มหารวย นี่ เนี่ยเจ้า แดงๆ นี่มหารวย มหารวย แล้วก็นี่ลิ้นมังกร โอ้ บอนสีถ้าจะโดนแมงกัดนะเจ้า ต้องดูแล้วเจ้าว่าเป๋นแมงอะหยัง อันนี้กะ เดี๋ยวก่อนนะ หยังก่อ นางกวักแม่นก่อเจ้า ลืม วันนั้นลูกสาวบอกหื้อ <laughs> ลืมจื้อเจ้า บ่เป๋นหยังเนาะเจ้าเนาะ คน สว. แล้วมันขี้ลืมเจ้า นี่ เป๋นหมดแล้วเจ้า ติดเจ้า มันหน้าฝนตวยนะเจ้าเนาะ เป๋นง่าย นี่ เดี๋ยวกึ๊ดก่อนว่านี่จื้ออะหยังเนาะ บัวสวรรค์เจ้า บัวสวรรค์ บัวสวรรค์มันยังบ่ออกดอกเจ้า อันนี้ก็บัวสวรรค์ตี้เป๋นดอกงามๆ วันนั้นนะเจ้า ดอกมันม้วยไปแล้วเจ้า อันนี้คราว ลูกสาวบอกว่าคราว คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า